เดินตลาดเช้าโชคชัยนะคะ พริกผักเยอะแยะ
ขายขาย ไอ้นี่ก็ลืมโทรศัพท์มา นะ จะไปทำอะไรกินนั่นนี่แต่ว่า
ของขายเยอะแยะนะคะ ตลาดเช้าธรรมดา อยากจะหาปลาส้ม
อร่อยหวาน อร่อย มาพักผ่อนบ้านไปเอาเลยทำไมหัว เมื่อคืนนี่นะคนกระบ้านสะออนพุงกันใหญ่แล้วนะ เรื่องจะละเอียดคือปลาสวาย
น้ำกินเปล่า
ไม่
ไม่ ถ้าไม่กินฉันจะเอาแค่สองชิ้น สองชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ คงไม่มีแล้วจ้า
อืมมีแต่ลูกชิ้น
ไปเถอะไม่เอา ไม่เป็นไรป่ะ
โดน เนี่ยโดน สองชั่วโมง มันไม่มีอันซีน
โอ้ ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ไม่มี
มีเครื่องซีลไหมคะ
ไม่มี
ไม่เอาไป
ไม่มีซีน
อืม <laughs>
<laughs>